วันนี้มานำเสนอ นำเสนอเนื้อไหนเนี่ยลูก เนื้อกำลังดีเลยเนาะพิมพ์นิยม
อร่อยมาก
นำเสนอกำลังดีไม่นิ่มไม่แข็ง สวยนะอันนี้เรียกอะไรลูก นุ่มในไก่ฉีกได้ไหมเพราะมันเป็นเนื้อเป็นเป็นฉีกฉีกอย่างเงี้ยได้อยู่นะเนี่ย นุ่มในไก่ฉีก
อ๋อแม่นี่ ได้ไปแล้วนะแพ็คนี้
อ้าว ไปไหนไปไหน
แพ็คนี้ไป
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไป
ศรีนครินทร์ซอยไหนลูก
เก้ายี่สี่
ร่มเกล้ายี่สิบสี
ค่่ะ
จ้า หวานหวาน นุ่มในไก่ฉีก
ขอดู มาแล้ว
บอกพี่มายืนหน้าร้านลูก
จ้า
เขาส่งจริงนะจ๊ะเขาส่งจริงนะ รวมเก้ายี่สิบสี่เก็บค่าส่งกับลูกค้านะคะ เจ็บเจ็บก็เจ็บแต่เจ๊ทุเรียนเจ้าอ่ะ ลูกค้ามา
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ มีอยู่มีอยู่ขอเห็นอยู่ได้พอแล้ว ได้ค่ะ
เจอลูกค้าแซวไปไม่เป็นเลย ลูกใหญ่ไหมจ๊ะ อืม ลูกค้าบอกได้หมด เอาลูก คุณนี้นะจับคุณนี้ลูกค้าดู
ไม่เจาะเลยเดี๋ยวหนูเอาให้ลูกค้าดู
ขาประจำลูกค้าทานกรอบหวานลูกค้าไม่ทานนิ่ม อยู่นั่นแหละลูกอยู่นั่นแหละ
เอาออกก็ได้
สวยมากนั่นน่ะอ่ะ อีกสักคำ
ได้ค่ะ
บอกไปเลยนะคะบอกไปเลยนะคะ ฟังนะ อืม อืมกับพ้อง คำเดียวคำสุดท้ายเอาจะปอกให้ลูกค้าลูกค้าไม่ที่จอดอ้าปากกว้างๆอืม เจ็ดโลเดี๋ยวรอลูกค้ามาดูก่อน พี่ฟ้านี่มันสลับกล้องหลังไม่ได้หรอพี่ฟ้าต้องมายืนจับแบบนี้ให้แม่นะ
ได้หมด
ต้องดูด้วยดูด้วย
ดูมองไม่เห็น
หนูจ้อยไปบอก หนูจับแบบนี้แล้วหนูก็มองอย่างนี้สิลูกเนี่ยจับแล้วก็มองแบบนี้อืมเออหนูไปบอกลูกค้าว่าเจ็ดโลปอกไปเลยไหมคะ
เดินต่อ
อ๋อลูกค้ากำลังลงมา เจ็ดโลลูกค้าปอกไปเลยนะคะ
ปอกค่ะปอกค่ะ
ขยับมาใกล้ๆหน่อยมือกล้อง
โอ้
ลูกค้าชอบกรอบหวาน
อืม ได้ไหม
ตอนเวลาเราถ่ายคลิปทำไมมันสลับเป็นกล้องหลังไม่ได้อะลูก
ไม่ได้ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบเฟซหรือว่าอันนั้นเป็นกล้องหลักไง
ส้มก็อร่อยนะคะชิมดูก่อน <laughs> พี่พาลืมใส่อยู่
อ่ะแล้วเขาก็
ตาขยับนะ สวยจ้า มือกล้องจำเป็น ภูเดียวนะเนี่ย ภูนี้ภูเดียว จุกๆไปเลยทำเนี่ย
แรงกด
โอ้
อะไรนะคะ
กดครับ
อ๋อสดเหรอ
สวัสดีครับสวัสดี
อืม
เอฟ ซีครับผม
จด จดได้ไหมนะ
ไลฟ์ที่สองของปีนี้นะครับ
จดได้ไหมนายนะต้องกินข้าวก่อน
อ่า มาดูเจ๊อ้อมแกะครับผมนะวันนี้แรกเริ่มนะครับ เป็นทุเรียนแรกเริ่มนะครับ เป็นทุเรียน ผมผมลองแล้วงวดนี้นะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมนะ สั่งเข้ามาได้นะครับ ทาง inbox เพจร้านนะครับนะเพจหลักก็ผู้ติดตามอยู่ สองแสนเก้า นะครับ สองแสนเก้า ไม่รู้ขึ้น สามแสนหรือยังนะครับผม
ถุงเลือกเลยจ้า
นะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจกด กดสั่งเข้ามาได้นะครับ กดสั่งเข้ามาได้ เริ่มต้นฤดูกาลแล้วนะครับงวดนี้เป็นไลฟ์ไลฟ์ที่สองนะครับไลฟ์ที่สองสำหรับเฮียหนวดนะครับผมนะ อย่าลืมกดแชร์นะอย่าลืมกดแชร์นะครับผมนะ มาเดี๋ยว
ชิมก่อนก็ได้เผื่อได้เอาหลายๆโล
เดี๋ยวมีโปร เดี๋ยวมีโปรนะครับ
เพิ่มสวย
สวยค่ะ ขอบคุณมาก โอ้ คุณบัว สวัสดีครับ คุณบัว หนาวไหมเอ่ย ลมเย็นมากเลยทางนี้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อ่า มาเริ่มมาไลฟ์กันแล้วนะครับ เริ่มมาไลฟ์กันแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นไลฟ์ อ่า ต่างจังหวัด เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าจะได้ไลฟ์ส่งต่างจังหวัดหรือเปล่านะครับผม กดไลค์กดแชร์ไว้ อ่า โอ้ยี่สิบท่านแล้วนะครับ ยี่สิบท่านแล้ว เดี๋ยวทุเรียนสวยๆ งามๆ นะครับผม โอ้โห
อันนี้ลูกค้าไม่ทานนิ่มลูกค้าทานกรอบหวาน
อันนี้เป็นเนื้อกรอบนะครับ ลูกค้าไม่ทานนิ่มเลยนะครับผม ลูกค้าเน้นกรอบๆนะครับ นะ นี่ เดี๋ยวอ้อมแกะให้สวยๆ ปังๆ นะครับ ชอบไลฟ์นี้นะครับผม น่ากินจัง ขอบคุณมากครับ น่ากินมากเลยค่ะ ขอบคุณมากครับ นี้เป็นเนื้อ เรามีทุกเนื้อนะ มีเนื้อสุกเนื้อห่ามนะครับเนื้อกรอบนอก
เจ็ดโลเจ็ดโล
เจ็ดโล
นุ่มในนะครับ เนื้อตามสั่งได้เลยนะครับ
เจ็ดโลพอดีนะ
เจ็ดโลพอดี
อันนี้ เอฟ ซี หน้าร้านนะครับ ไม่ทาน ไม่ทานนิ่มนะครับ นะ เอากรอบนะครับ โอเค จัดได้ตามสั่งนะครับผม
โอ้ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถูกจบแล้วใช่ปะ
ค่ะ
จ้า เดี๋ยวพี่ฟ้าวางของแม่แล้วเอาอันถุงมาให้แม่ลูก
สวยมากนะครับ สวยมากเลย
ได้ค่ะ